อันนี้อันเนี่ยก็กระเทียมป่าเนาะ แต่ว่ากลิ่นรสชาติมันคือหอมบ้านเฮาแหม หอมบัวน่ะ นี่เบิ่งนี่ เนี่ยกำลังขึ้นเนาะพี่น้อง เอ้ย เนี่ย เบิ่ง งาม ตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งอยู่ นี่ ขึ้นเป็นกอ มันคล้ายๆกระเทียม กระเทียมป่าแหละ แต่ว่ามันอีกพันธุ์หนึ่งเนาะ แต่รสชาติมันกลิ่นมันสิหอมคือจั่งอัน ต้นหอมบ้านเฮาน่ะแหม เบิ่ง นี่กำลังขึ้น มาเบิ่งไว้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้เนาะ หิมะหลายๆ จั่งสิมาเก็บเนี่ย มันกำลังขึ้น เนี่ย มันเป็นกระเทียมป่า กระเทียมอีหลีเลยน่ะ เนี่ย มันเป็นกระเทียมป่า รสชาติมันหวานแหละ มันคล้ายๆ หอม มาเบิ่งไว้ มาเบิ่งไว้ เบิ่งป่าไว้ เนี่ย ว่ามันออกยัง มันก็ออกได้แค่นี้เนาะ เป็นบางส่วน